สวัสดีค่ะวิดีโอนี้แค่จะมา show off เฉยๆนะคะว่า ขนตาปลอมที่ไปซื้อมานะคะเมื่อวันก่อนเนี่ยมันมีหน้าตาลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะก็ถ้าอยากทราบว่าสิบกว่าคู่ที่ซื้อมาหน้าตาอะไรเป็นยังไงบ้างก็ติดตามชมไม่ได้เพื่อเป็นการโปรโมทร้านค้าของใครแต่อย่างใดนะคะเพียงแค่ว่าหลังจากที่ทำวิดีโอประเภทซื้อมาเอามาอวดแกะกล่องอะไรพวกนี้นะคะก็จะมีคนถามเสมอว่าซื้อที่ไหนหาซื้อที่ไหนหาซื้อที่ไหนนะคะพิมก็เลยบอกว่าขนตาปลอมที่พิมเห็นว่าหาซื้อง่ายคือใน location ที่พิมไปง่ายราคามันอาจจะแพงกว่าโซนประตูน้ำบ้างเล็กน้อยหรือว่านิดหน่อยพอสมควรอะไรเงี้ยแต่คือมันคือความสะดวกค่ะเพราะบางทีเดินทางถึงประตูน้ำเอาค่าเดินทางมาตู้เฉลี่ยเสร็จก็พอกันนะคะก็เลยที่ที่สะดวกที่จะไปซื้อเนี่ยคือตรงช่วงโซนสีลมนะคะบนถนนสีลมเนี่ยจะมีร้านขายพวกนี้ตามริมถนนเยอะมากเลยร้านที่พิมชอบก็จะเป็นร้านที่อยู่หน้าเซเว่นข้างๆเอ่อเซ็นทรัลสีลมคอมเพล็กซ์นะคะอย่างที่ไปซื้อมาเนี่ยก็คือเขาจะมีแบบเยอะมากนะคะเขาจะขายเป็นเป็นกล่องๆแบบนี้ค่ะหนึ่งกล่องก็จะมีหนึ่งคู่ข้างในก็มีกาว ที่ไม่แนะนำให้ใช้นะถ้าเกิดได้มาก็เอาไปแบบทาซองจดหมายติดสแตมป์อะไรอย่างนี้ไปนะคะอย่าเอามาทาเลยเพราะว่ามันใกล้ตากลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็ทั้งหมดซื้อสิบคู่แถมหนึ่งคู่นะคะก็คือซื้อสิบแถมหนึ่งคู่ละยี่สิบบาทก็คุ้มค่าดีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะพิมเอามาเรียงไว้ตรงนี้แล้วนะ ก็จะมีหน้าตากันประมาณนี้นะคะคู่นี้จะเป็นแบบว่า <laughs> นะคะหล่นนะคะก็เป็นเรื่องปกติของป้าพิมพ์นะคะทุกอย่างทำหล่นตลอดนะคะอันนี้จะเป็นแบบว่า ขนตายาวๆจัดเป็นช่อๆนะคะยาวมากเทียบกับหน้าพิมพ์แล้วยาวมากเลยนะคะนี่ยาวธรรมดาเฉยอันนี้จะเป็นแบบ criss cross ที่ยาวมากอีกเช่นกันอันนี้แต่ว่าอันนี้ criss cross เหมือนกันแต่อันนี้จะมีความหนามากกว่านะคะ แต่สองคู่นี้มีความยาวประมาณใกล้ๆกันมากๆเลยคู่นี้ที่พิมซื้อมาเพราะว่า เลือกมาเพราะว่าข้างในตรงช่วงหัวตาเนี่ยขนตามจะสั้นใช่ไหมคะแล้วก็แฟลร์ไปคือมายาวตรงช่วงหางตาบางลุคเนี่ยพิมเห็นนางแบบเขาชอบติดประมาณนี้ก็เลยซื้ออันนี้มาด้วยนะคะสำหรับสองคู่นี้ มันมีความพิเศษตรงที่ขนมันไม่ค่อยเท่ากันมันมีแบบมาปิ้งยาวตรงช่วงกลางตานะคะแล้วก็คู่นี้เนี่ยช่วงหัวตาเนี่ยเป็นสีม่วงนะคะสำหรับคู่นี้ช่วงหัวตาเป็นสีน้ำเงินก็เลยเห็นแปลกๆดีนะคะแฟนซีแฟนซีก็เลยซื้อมาทั้งสองคู่เลยนะคะ สำหรับอันเมื่อกี้อันนี้นี้พูดไปแล้วอันนี้เป็น criss cross อีกคู่หนึ่งนะคะที่แบบว่าหนาสุดๆคือเรียงเลยค่ะเดี๋ยวเอามาเรียงให้ดู สามคู่นี้เป็น criss cross ทั้งหมดนะคะอันนี้จะขนตาแบบสั้นและบางที่สุดยาวขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้หนาปักอะไรอย่างนี้นะคะเผื่อว่าแต่ละลุคต้องการอะไรที่ไม่เหมือนกันสำหรับสามคู่นี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ พิมคิดว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะคือประเภทขนตาจัดแผงเอาจริงประเภทเต็มมากๆนะคะอันนี้คือเรียกว่าเต็มมากๆที่ตรงช่วงขอบตาบนขอบตาเลยนะคะแล้วก็แบบมีเส้นแหลมๆมินิๆออกไปด้านนอกนะคะสำหรับอันนี้เนี่ยจะเหมือนเกือบจะจัดช่อแต่ว่าหนามากนะคะหนามากตรงช่วงโคนขนตาแล้วก็ บางลงเล็กน้อยตรงช่วงปลายตาอันนี้ก็จะบางลงไปอีกนะคะก็คือเรียกว่าไล่ step กันลงไปเลย เฮ้ยเขาถามอ่ะแล้วตรงนี้ไหนบอกว่าซื้อสิบแถมหนึ่งตรงนี้มีแค่สิบนะคะอีกคู่หนึ่งอยู่นี่ค่ะติดอยู่บนตาของดิฉันเองนะคะถือว่าแงะออกมาใช้เรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูกันใกล้ๆอันนี้จะเป็นแบบว่าจัดช่อนะคะ ชัดเจน เห็นไหม อันนี้คือพิมพ์ตัดออกไป หนึ่งหนึ่งหนึ่งแหลมแล้วนะคะเพราะว่าดวงตาพิมพ์พื้นที่ไม่พอนะคะ พอเอามาติดแล้วเนี่ยนะคะขนตาคือว่าถ้าเป็นขนตาประเภทที่ซื้อราคาย่อมเยาราคาถูกแบบนี้เนี่ยพิมไม่แนะนำให้ติดเข้ามาจนถึงช่วงหัวตาตรงนี้นะคะจะแนะนำให้เริ่มติดประมาณแบบว่า เศษสองส่วนสี่แล้วก็ติดไล่ออกไปขึ้นความยาวด้านหลังเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขียนขอบตาเอ่อเขียนขอบตายาวมากๆให้มันออกมารองรับได้แบบว่าใส่อายแชโดว์ให้มันแบบดูสมส่วนกันแล้วก็โอเคนะคะจะติดยาวแค่ไหนก็ได้แต่ว่าไม่อยากให้ติดมาถึงข้างในเพราะว่าขนตาราคาถูกพวกนี้เนี่ยมันจะอาจจะทำให้เจ็บได้แต่ว่าสำหรับคู่นี้ที่พิมซื้อมานะคะก็คือยี่ห้อเดียวกันกับพวกอันอื่นๆที่ซื้อมาเนี่ยติดอันนี้ก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะคะแต่รู้สึกได้เลยว่ามีน้ำหนักที่มากกว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับอันที่เอ่อได้มาจากที่โรงเรียนนะคะจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งอันแบบอย่างนี้ โปรดสังเกตว่าขอบ ขอบข้างบนเนี่ยมันจะบางมากๆเลยนะคะคือเวลาติดเข้าไปเนี่ยไม่รู้สึกเลยว่ามีน้ำหนักของของขนตาปลอมเนี่ยอยู่บนบนขนตาเราแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับดูอันนี้ สังเกตตรงขอบเอากล่องออกด้วยนะคะ ตรงขอบเนี่ย ขอบเขาจะหนานะคะเวลาติดเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันมีอะไรแบบวางอยู่บนขอบตาของเราเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถเลือกกันได้ค่ะแล้วพิมพ์พิมพ์ก็แบบว่าไม่ได้ติดเป็นอาชีพประจำอะไรอย่างนี้นะแล้วก็แบบติดเฉพาะเวลาแต่งหน้าทำ tutorial ทำลุคต่างๆเป็น makeup diary แบบนี้แต่เวลาออกไปข้างนอกชีวิตจริงตัวเองก็จะไม่ได้ติดขนตาแบบนี้นะคะก็เลยแบบพอหลังจากแต่งเสร็จอะไรอย่างนี้ก็ถอดออกก็ก็เลยโอเคนะคะก็ไม่ได้เจ็บอะไรเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะ ให้หน้าของเราดูแต่ละวันแปลกๆไปก็ลองไปซื้อมาใช้ดูได้นะคะก็แปลกดีมันก็ทำให้สึกสะดวกดีสำหรับพิมพ์เนี่ยความสะดวกอย่างคือว่า เวลาปัดมาสคาร่าเยอะๆเนี่ยมันจะล้างค่อนข้างลำบากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งขนตาน้อยๆเนี่ยบางทีพอเช็ดๆแล้วมันหลุดออกไปสักเส้นสองเส้นนี่มันเจ็บใจมาก เพราะฉะนั้นก็เลยติดขนตาปลอมเป็นทางเลือกที่ดีเพราะทำให้เราแค่ดัดแล้วก็ปัดขนตาอาจจะบางๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ติดขนตาปุ๊บพอตอนคืนดึงออกถอดล้างล้างหน้าอะไรเงี้ยมันก็คือเราไม่ได้ต้องไปแบบทรมานตรงช่วงดวงตาแล้วมาเท่าไหร่แค่ดึงปรื๊ดแล้วก็พยายามเช็ดกาวออกให้หมดเท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะใครมีแหล่งที่ซื้อที่ไหนได้ถูกกว่านี้อีกอะไรอย่างนี้ก็เอามาโพสต์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ก็ได้นะคะให้เพื่อนๆได้ทราบกันด้วยและให้พิมพ์รู้ด้วยเผื่อพิมจะได้ไปซื้อกันบ้างนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะคะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ